นะความสัมพันธ์ที่หลายคนแบบจับตามอง
อ๋อ
เออยังไงบ้างจ๊ะลูกจ๋า
ก็ปัจจุบันก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ
อืม
สถานะของเรา ตอนนี้ก็คือค่อยๆค่อยๆเป็นไปเพราะว่าส่วนตัวหนูอะอยากโฟกัสเรื่องงานเป็นเรื่องแรก อันนี้คือเรื่องจริง
เออ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไปอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ support กันไปก่อน
เออแต่ถ้าพี่จะถามว่าเป็นสเปคไหม
เป็นสเปคไหม
ตอนแรกเขาบอกว่าไม่ใช่ครับ
เออแล้วตอนนี้อ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ไม่รู้ครับ
เออ
ตอนแรกเขาบอกไม่ชอบผู้ชายหัวสี
ไม่
ไม่ชอบผู้ชายแบบย้อมสีผมอะไร
เรื่องที่ผมเออ
มันก็ไม่ใช่แหละ
<laughs> ใช่
เออแล้วแล้วณตอนนี้อ่ะพี่เขาแบบว่าเออเปลี่ยนดูเป็นหล่อหล่อเกาหลีเอาป้างนิดนึงเออใจ
แต่ ตอนนี้ต้องต้องถามเขาครับ
ใช
เรามีแบบ
่
เพราะผมไม่เคยผมดำเลย
เปลี่ยนไหม เออ
คือเมื่อก่อนเราจะมอง คือเมื่อก่อนนะไม่ใช่สเปค แต่ว่าทุกวันนี้หลังจากที่ได้คุยกันเรื่อยๆ ได้ทำงานร่วมกันเรื่อยๆ ได้แบบว่าเห็นในมุมหลาย ๆ อย่างของเขาอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเริ่มน่ารักขึ้นแล้ว ถ้าเกิดอนาคตอะไรเงี้ยสเปคหนุ่มก็อาจจะเป็นแบบ SPD ก็เป็นไปได้
เออแล้ว
อุ้ย
เป็นคู่จิ้นกันไปก่อนหรือว่ามันจะเปลี่ยนสถานะเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมเวอร์หรือว่าไปได้ไหมครับ
ก็ คู่จิ้นก็ได้นะ
อ่าคู่จิ้น
เออ
ใช่
เออ
คู่จิ้นก็ได้
มีเขาเรียกว่าหนูชอบหนูชอบคำว่าสถานะคู่จิ้นนะ <laughs> ตรงที่ว่า
เออเนาะ
มันเหมือนว่าเราอะมอบแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออมอบความสุขให้กับคนที่เขาเห็นที่เขาดูเรา
ก็เลย ยังมีความสุขกับแบบว่าสถานะตอนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ถ้าจะกลายเป็นคู่จริงก็รุนเอา
ก็ลุ้นก่อน
เออ
ก็ลุ้นลุ้นกันไปครับ
ครับเออไปอะครับ
ก็
มุมมองความรัก
มุมมองความรักของผมนะครับ ก็จะพูดว่าไงดีอะก็พูดไม่ค่อยเก่งอะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าก็สังเกตเอาแล้วกันนะ
แต่รักหมดใจไหมพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจไหม
สังเกตเอาในช่อง ครับ
รักหมดใจไหม
โอ้พูดไม่เก่งพูดไม่ค่อยเก่ง
ถ้ารัก